สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอกองทุน KF Infra นะครับขีด A กรุงศรี Next Generation Infrastructure นะครับ ชื่อเต็มก็คือกองทุนเปิดกรุงศรี Next Generation Infrastructure นะครับ โค้ดตัวย่อนะครับ KF Infra นะครับ ตัวขีด A นี่ก็คือตัวที่บอกว่าเป็นชนิดสะสมมูลค่านะครับ KF Infra ขีด A ก็คือ เป็นกองทุน KF Infra ชนิดสะสมมูลค่านะครับ กองทุนเปิด KF Infra นะครับ ไปลงทุนใน Credit Suisse นะครับ Infrastructure Equity Fund นะครับ เป็น Master Fund นะครับ กองทุน KF Infra นี่ก็ฟีดเข้าไปในกองนี้นะครับ KF Infra นะครับ ลงทุนในอะไรนะครับ ก็มี Infrastructure นะครับ ที่อย่างเช่น Utility นะครับ Transportation Infrastructure นะครับ Telecommunication นะครับ Energy นะครับ ตัวอย่างของ Infrastructure นะครับ พวกสาธารณูปโภคนะครับ ท่อส่งน้ำ ส่งก๊าซ ส่งน้ำมันนะครับ พลังงานทดแทน พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ ระบบการประปานะครับ การบริหารจัดการน้ำนะครับ โรงไฟฟ้านะครับ พวกโทรคมนาคมก็เช่น ระบบสื่อสาร เสาสัญญาณโทรคมนาคม ศูนย์จัดเก็บข้อมูลนะครับ ดาวเทียมนะครับ การขนส่งนะครับ ก็มีทางด่วน ทางพิเศษ สะพานนะครับ ท่าเรือ สนามบิน ระบบขนส่งนะครับ โดยจะเน้นลงทุนไปในทั่วโลกนะครับ ตอนนี้กระจายการลงทุนที่ USA นะครับ 36.3% นะครับ สเปน 11.5 นะครับ แคนาดา 9.4 ฝรั่งเศส 9.2 นะครับ จีน 5 นะครับ อังกฤษ 4.6 นะครับ อิตาลี 4.3 เยอรมนี 3.7 นะครับ นอร์เวย์ 3 แล้วก็อื่นๆ 13% นะครับ กระจายกันทั่วโลกเลยนะครับ KF Infra นะครับ มีค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุนนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีของ NAV นะครับ อยู่ที่ 0.9416% ต่อปีของ NAV นะครับ NAV ก็คือ Net Asset Value นะครับ กองทุนเปิด KF Infra นะครับ มีค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าที่ซื้อนะครับ ค่าธรรมเนียมการขายนะครับ ที่เก็บจริงณปัจจุบัน 1.5% นะครับ ค่าธรรมเนียมรับซื้อคืนนะครับ ยังไม่เรียกเก็บนะครับ ปัจจุบัน ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนหน่วยนะครับ ขาเข้า 1.5 นะครับ ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนหน่วยนะครับ ขาออกนะครับ ยังไม่เรียกเก็บนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ เก็บตามจริงนะครับ โดยค่าใช้จ่ายนี้ก็จะดูในช่องเก็บจริงนะครับ หากมีการอัปเดตอะไรก็ให้มาดูที่ช่องเก็บจริงนะครับ ในหนังสือชี้ชวนหรือเว็บไซต์ของบลจ.นะครับกองทุนเปิด KF Infra นะครับ มีนโยบายการจ่ายปันผลคือไม่จ่ายนะครับ จะเก็บไว้ในกองนะครับ แล้วก็สะสมมูลค่าไปเรื่อยๆนะครับ IPO อยู่ในช่วง 15-23 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ มูลค่าการซื้อครั้งแรกนะครับ 500 บาท ซื้อครั้งถัดไปนะครับ 500 บาท มูลค่าขั้นต่ำของการขายคืนนะครับ มีด้วยนะครับ 500 บาท ยอดคงเหลือขั้นต่ำนะครับ อย่างน้อย 50 หน่วยนะครับ ระยะเวลาของการรับเงินคืนนะครับ เมื่อเราขายนะครับเป็น T+4 นะครับ ขายวันไหนก็นับไปอีก 4 วันทำการนะครับโดยสรุปแล้วนะครับ กองทุนเปิด KF Infra -A นะครับ กรุงศรี Next Generation Infrastructure นะครับ มีระดับความเสี่ยงที่ระดับ 6 นะครับ ป้องกันความเสี่ยงด้านค่าเงินนะครับ ป้องกันเต็มจำนวน ขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรกนะครับ 500 บาท ครั้งถัดไปนะครับ 500 บาท นโยบายการปันผลนะครับ ไม่จ่ายปันผลนะครับ ค่าธรรมเนียมการซื้อ 1.5% นะครับ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองนะครับ 0.9416% ต่อปีของ NAV นะครับ มูลค่าขั้นต่ำของการขายคืนนะครับอยู่ที่ 500 บาทนะครับ ยอดขั้นต่ำของหน่วยลงทุนที่คงเหลืออยู่นะครับ 50 หน่วยนะครับ วันรับเงินค่าขายคืนนะครับเป็น T+4 สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ รายละเอียดต่างๆ ที่จะนำไปศึกษาต่อนะครับ สามารถดาวน์โหลด ข้อมูลได้จาก Fund Fact Sheet นะครับ เดี๋ยวจะ ทำไว้ด้านล่างรายละเอียดของคลิปนี้นะครับ สามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปศึกษาต่อเพิ่มเติมนะครับ ศึกษาให้ละเอียดก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับผม ขอบคุณนะครับ